เมื่อพูดในภาษาคน มันก็พูดว่าหยุดเวียนว่าย ไปในวัฏฏะสงสารก็เป็นนิพพาน แต่ถ้าพูดในภาษาธรรม ก็หยุดการเกิดแห่งกิเลสหยุดการปรุงแต่งแห่งกิเลสก็เป็นนิพพาน คนธรรมดา แม้ว่าท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่ ก็คงได้ยินคำว่าเวียนว่ายตายเกิด ได้รับคำสั่งสอน ให้เห็นให้เข้าใจว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นทุกข์ อยากจะบรรลุนิพพานกันทั้งนั้น ได้รับคำสั่งสอนให้เวียนให้กลัว การเวียนว่ายตายเกิด ให้สะดุ้งกลัว ต่อความทุกข์ ในการเวียนว่าย ตายเกิด แต่แล้วมันก็ไม่จริง ในจิตใจมันรู้สึกอย่างไร มันดูจะกลัวแต่ปากกันเสียมากกว่า ไม่ได้กลัวจริงๆ กลัวแต่ปากปากพูดว่ากลัวการเวียนว่ายตายเกิด แต่ในจิตในใจโดยแท้จริงนั่นมันไม่ได้กลัวเพราะว่ามันไม่เข้าใจมันไม่รู้จักสิ่งนี้โดยแท้จริง มันมันไม่อยากจะหยุดเวียนว่ายตายเกิดก็มันอยากจะเกิดเรื่อยไป เอาความรู้สึกของแต่ละคนในระดับธรรมดาเป็นหลักมันยังอยากจะเกิด มันยังไม่อิ่มไม่พอในการซ้ำๆซากๆมันอยากจะลองใหม่ อยากจะเปลี่ยนฉากใหม่อะไรอยู่เรื่อยมันไม่อยากจะหยุดการเกิด มันก็ไม่กลัวการเกิด พูดว่ากลัวก็พูดแต่ปาก ดังนั้นวัฏสงสารมันก็ไม่หยุด มันก็เวียนว่ายต่อไป ของคนทั่วๆไปมันเป็นอย่างนี้ มันอยากอยู่ เพราะมีอะไรที่น่ารักน่าพอใจที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่มันไม่อยากตาย ถ้าตายแล้วมันก็อยากจะเกิดกลับมาหาสิ่งเหล่านี้อีก คือกามคุณทั้งหลายในโลกนี้มันยังมีอยู่ เขายังชอบยังพอใจอยู่ แม้จะต้องตายก็หวังที่จะกลับมาเกิดอีก เพื่อมาหาสิ่งเหล่านี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไรกัน ขอให้ลองคิดดูดีๆว่าเรา กำลังเล่นตลก กับตัวเอง ในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักสิ่งนี้โดยแท้จริงไม่ได้กลัวสิ่งนี้โดยแท้จริง มันก็มัวหลอกตัวเองอยู่ที่นี่ ว่าจะสร้างเหตุสร้างปัจจัยสำหรับการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป นี่เรียกว่าปัญหา เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อพูดโดยภาษาคน คือพูดว่ามีคนแล้วก็เวียนว่ายตายเกิด เพราะอำนาจแห่งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ไม่อยากจะดับลงไม่อยากจะหยุดไม่อยากจะสิ้นสุดแห่งการเวียนว่าย ทีนี้ก็จะพูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดในภาษาธรรม เวียนว่ายตายเกิดในภาษาธรรมนั่นคือมันตายเกิดตายเกิดตายเกิดอยู่ข้างในใจ ไม่ต้องเกี่ยวกับเนื้อหนังร่างกายไม่ต้องเกี่ยวกับการเข้าโลงออกโลง เกิดภพใหม่ไม่ต้องเกี่ยวกันอย่างนั้นเกี่ยวกับว่าในจิตใจ มีการเกิด การดับการเกิดการดับที่ไม่รู้สิ้นสุดแห่งความคิดนึกยึดถือว่าตัวกูว่าของกู